เชิญท่านชลน่านก่อนครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน กลับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่ให้โอกาสผม ได้เป็นสมาชิกท่านหนึ่งที่ได้อภิปราย ต่อกรณีเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติด่วน เพื่อให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณาตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของ ความตกลง ที่ครอบคลุมและ มีความก้าวหน้าของ หุ้นส่วน ทางด้านเศรษฐกิจในกลุ่มภาคพื้นแปซิฟิก ญัตติทั้งหมดมีเก้าญัตติท่านประธานครับ ผมเองฟังเพื่อนสมาชิกที่เป็นเจ้าของญัตติได้แถลง หลักการและเหตุผลของญัตติพร้อมกับอธิบายประกอบ แล้วก็ฟังเพื่อนสมาชิกที่เป็นผู้อภิปราย ล้วนแต่เป็นผู้อภิปรายสนับสนุนทั้งนั้นนะครับว่าเห็นควรตั้งกรรมาธิการ ไม่มีสมาชิกท่านไหนได้ปฏิเสธในเรื่องนี้เลย อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ฟังอยู่ก็คือว่า ไทยควรจะเข้าร่วม เจรจา ข้อตกลงเรื่องนี้หรือไม่ เท่าที่ผมฟังนะครับท่านประธานครับ สมาชิกส่วนใหญ่ตั้งข้อสังเกต และมีหลักฐานสนับสนุนทำนองว่า ไทยยังไม่พร้อมหรือยังไม่ควรที่จะเข้าร่วมเจรจา ในรอบเจรจาครั้งนี้ เพราะฉะนั้นประเด็นของการตั้งกรรมาธิการผมเองไม่ห่วงครับ แต่ประเด็นที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าการที่รัฐบาลจะตัดสินใจเข้าร่วมเจรจา ซึ่ง รัฐบาลเองก็ทำท่า ที่จะเข้าร่วมเจรจา โดยการนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี นะครับอย่างน้อยสองครั้ง ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่สิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมาทั้งสองครั้งก็ถูกถอนออกไป อันนี้คือเจตนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดในวันนี้นะครับท่านประธานครับ คือห่วงว่าการเสนอยติของเพื่อนสมาชิกเก้ายติเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ ข้อห่วงใยจากเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยพูดชัดเจนครับว่า ถ้าสภาแห่งนี้ตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาแล้วเนี่ย มีผลการศึกษาออกมาถ้าผลการศึกษานั้น เป็นลักษณะของใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือ เพื่อประกอบการตัดสินใจของรัฐบาลอันนี้คือข้อห่วงใยครับ คือข้อห่วงใย ผมเองก็จะกราบเรียนท่านประธานว่า ข้อห่วงใยนี้จะป้องกันแก้ไขได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดเนี่ยผมมีประเด็นที่จะกราบเรียนท่านประธานอยู่สี่เรื่องนะครับ เรื่องของความจำเป็นการมีส่วนร่วมของการตั้งกรรมาธิการ เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องของการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เป็นเรื่องที่สอง แล้วก็เรื่องของการศึกษาวิธีการศึกษาผลการศึกษา สำคัญที่สุดคือข้อสังเกตข้อเสนอแนะที่เราจะได้เห็นในรายงานของกรรมาธิการ เป็นเรื่องที่สามและก็ เรื่องที่สี่ในคำท่านครับ เป็นเรื่องที่จะฝากเป็นข้อสังเกต ของตัวกับผมเอง ในเรื่องที่สามจะเป็นรายละเอียดที่ผมจะขออนุญาตท่านประธานนะครับได้ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านสุขภาพเรื่องยาที่พี่น้องประชาชนเป็นห่วง เพราะว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยเพื่อนสมาชิกได้กรุณา ได้กราบเรียนต่อท่านประธานไป เป็นอันมากไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านความหลากหลายชีวภาพความมั่นคงทางด้านอาหารเมล็ดพันธุ์นะครับการค้าการบริการ การลงทุน เพื่อนสมาชิกได้พูดไปหมดนะครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมต้องยืนยันกับท่านประธานเป็นเรื่องแรกก่อนที่จะลงรายละเอียดก็คือว่า ความเห็นของผม และความเห็นของพรรคเพื่อไทย เรามีการปรึกษาหารือมีการประชุมกันนะครับ เรา ไม่เห็นด้วยที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมเป็นภาคี เป็นหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจในภาคพื้นแปซิฟิกหรือประเทศที่อยู่รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก อันนี้เราไม่เห็นด้วยครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานเลย แต่เห็นด้วยกับการตั้งกรรมาธิการเข้าไปพิจารณาศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วน เพื่อตอบกับ ประเทศชาติบ้านเมืองตอบกับผู้คนที่มีข้อสงสัยและตอบกับสังคมโลกโดยเฉพาะกลุ่ม สิบเอ็ด ประเทศนะครับที่เขาเป็นภาคีอยู่ ท่านประธานครับ จุดยืนตรงนี้ต้องกลับเรียนท่านประธานเป็นเรื่องแรกก่อนนะครับ เป็นเรื่องแรกก่อนว่าเพื่อไทยเราไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นด้วย เพราะจากเหตุผลทุกส่วนทุกฝ่ายที่ให้มาขนาดนี้ เปรียบเทียบกันระหว่างผลดีที่จะเกิดขึ้นกับผลกระทบที่จะตามมาเนี่ย มันมีความชัดเจนมาก ตามที่เราได้ศึกษาแม้ยังไม่มีผลการศึกษาของกรรมาธิการ มีผลการศึกษาของหลายฝ่ายหลายภาคส่วนครับโดยเฉพาะภาค ประชาชนที่เขาตั้งตัวเป็นคณะกรรมการขึ้นมา อย่างเช่น เอฟ ที เอ Watch ต้องขออนุญาตท่านประธานใช้ภาษาอังกฤษเป็นคณะกรรมการติดตาม ศึกษาการเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับที่มีผลกระทบต่อด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านสุขภาพที่ผมจะนำเรียนท่านประธานต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับการตั้งกรรมาธิการเนี่ย ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกภาคส่วนจะได้มาร่วมแสดงความคิดความเห็น ในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล ฝ่ายที่สนับสนุนก็เอามาแสดงมาบอกมากล่าว เพราะหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการ นะครับหอการค้า สภาอุตสาหกรรม ที่มองภาพเศรษฐกิจมหภาคเนี่ย ส่วนใหญ่เสียงจะออกไปทางสนับสนุนเพราะมุ่งเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของการค้าการลงทุน การแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มีข้อคัดค้านอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไป เรื่องด้านการเกษตรเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องความหลากหลายชีวภาพเรื่องสิทธิบัตรยา เรื่องการเข้าถึงยา ตรงนั้นก็เป็นข้อคัดค้าน ก็ต้องมีการศึกษาตรงนั้นให้ให้เด่นชัดเพราะฉะนั้น คนที่จะเข้าร่วมตรงนี้เนี่ยท่านประธานต้องเปิดโอกาสนะครับเพื่อนสมาชิกที่เสนอยติต้องเปิดโอกาส ให้ทุกภาคส่วนนำมาเป็นกรรมาธิการด้วย แม้แต่เป็นอนุกรรมาธิการหรือที่ปรึกษากรรมาธิการก็เชิญเขาเหล่านั้นเข้ามา เพื่อจะตอบข้อกังขาของสังคมได้ ท่านประธานที่เคารพครับ การศึกษา ของกรรมาธิการ เรื่องของ CPTPP นะครับ ถ้าได้ข้อมูลเด่นชัด ข้อกลิ่งเกรงข้อกังวลของพี่น้องประชาชนที่หลายคนเนี่ยเขาตั้ง ตั้งชื่อนะท่านประธานครับเพราะเขาเรียกกันมาเรียกยากมาก เขาเลยบอกอ๋อ ซี พี เหรอ ซี พี ไทยพังพังไง เขาพูดทำนองนั้นครับ ซี พี ไทยพังพังถ้าไทยเขาร่วม ก็จำง่ายดีนะท่านประธานครับ ก็ฝากท่านประธานไปยังท่านกรรมาธิการช่วยดูในตรงนี้ ท่านประธานที่เคารพ ในการ ดูเรื่องนี้ CPTPP เนี่ยผมขออนุญาตท่านประธานได้ฉายสไลด์ประกอบกับคำอธิบาย ขอสไลด์แรกครับ เป็นกลุ่มประเทศที่อยู่รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ขณะนี้สิบเอ็ดประเทศท่านประธานเห็นชัดนะครับสิบเอ็ดประเทศ มีเจ็ดประเทศที่ได้ลงนามสัตยาบันนะครับทำกฎหมายภายในของตัวเอง รองรับเป็นที่เรียบร้อยอยู่เจ็ดประเทศเท่านั้นเองนะครับเม็กซิโกแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นสิงคโปร์และก็เวียดนามในอาเซียนเราสองประเทศนะครับที่เข้าเป็นภาคีและลงนามสัตยาบันมีกฎหมายภายในรองรับเรียบร้อยอีกสี่ประเทศก็ยังรออยู่นะครับก็ยังรออยู่ ประเทศไทยเราเองนะครับถ้าจะเข้าไปก็จะเป็นประเทศที่สิบสอง เหตุผลลึกๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับ ต้องนำยตินี้เข้าสู่สภา ผมก็แปลกใจพอสมควรนะครับพิจารณาเป็นเรื่องด่วนด้วยแล้วกะกะว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมกรรมการแล้วก็ทำงานกันเลยและใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือน ท่านประธานครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นจริงอย่างนั้นเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่าไปได้ทำอย่างนั้น ขอดูรายละเอียดให้ชัดนะครับ ผมถามว่าทำไมมีหลายท่านบอกก็รอบการเจรจาปีนี้เนี่ย ภายในสิงหาคมเท่านั้น ถ้าพ้นสิงหาคมนะครับ สมาชิกใหม่ที่จะเข้าไปสมัครก็ต้อง เลื่อนออกไป ก็ฝากกรรมาธิการไปดูเรื่องนี้นะครับมันจำเป็นขนาดไหน สไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับ ผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมการนะครับเขาเรียกกรรมการติดตามการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและนโยบายสุขภาพ เอฟ ที เอ Watch เขาไปศึกษามา ว่าถ้าไทยเข้าไปร่วมแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไทยจะได้อะไรจะเสียอะไรนี่คือกรอบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่ เกี่ยวกับ ความสอดคล้องของบริบทสังคมไทยนะครับการค้าการลงทุนข้อตกลงการค้าเสรีต่างๆเรื่องอนุสัญญาที่ทุกคนพูดไปเยอะมากครับ ยูพอป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ขณะนี้เราใช้หนึ่ง ยูพอป หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะท่านประธานครับเอาใช้อยู่แต่ถ้าไปใหม่นี่จะเป็น ยูพอป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ทุกคนพูดไปหมดแล้วผมจะไม่ลงรายละเอียด ความมั่นคงทางระบบสุขภาพนะครับระบบหลักประกันสุขภาพการเข้าถึงยา ยาที่เป็นชื่อสามัญทางยา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะลงรายละเอียดให้ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐซึ่งเป็นหนึ่งในการ เครื่องยนต์เศรษฐกิจที่สำคัญท่านประธานครับ มันมี ข้อตกลงเรื่องนี้ด้วย ผมจะลงรายละเอียด แล้วก็ที่สำคัญกลไกระงับข้อพิพาทอันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานเลยหลายท่านพูดไปแล้ว ตรงนี้สำคัญมากท่านประธานครับเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐและเอกชน ในข้อตกลงจะเปิดอย่างกว้าง อย่างกว้างนะครับ ไม่เหมือนข้อตกลงเดิมที่เราเคยเจรจาและเซ็นสัญญาไปเช่น ทาฟต้า นะครับ เทนอาฟต้าขออภัยคำทันระหว่างไทยออสเตรเลีย ที่เราถูกฟ้องเหมืองทองเนี่ยอันนั้นเป็นข้อตกลงทางตรงนะครับถ้าเขามาทำกิจการจริงเราละเมิดเขาจริงเขาถึงฟ้องร้องเราได้ เข้าสู่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ตรงนี้เปิดกว้างอันนี้อันตรายครับ แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญคือ ยุคนี้มันยุคหลังโควิด วิธีคิดต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เราจะมุ่งการส่งออกเราจะมุ่งมุ่งการลงทุนจากต่างประเทศ จะเป็นไปได้หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะกลับเรียนท่านประธาน สไลด์ต่อไปครับท่านครับ ถ้าประเทศไทยเราเข้าร่วมนะครับมีสมาชิกพูดไปเยอะ เป็นภาคี เป็นหุ้นส่วน มันไม่เฉพาะแต่ข้อตกลงที่จะมีผลบังคับสำหรับภาคีสมาชิกเท่านั้นนะครับท่านประธานครับ มันจะเกี่ยวโยงไปถึงประเทศที่เป็นภาคีสมาชิกของ ดับเบิลยู ที โอ คือองค์การค้าโลกอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศ เขามีพันธะผูกพันพันธสัญญาอย่างไร ถ้าเราเข้าร่วมเราก็ต้องรับตามนั้นด้วย ขอสไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ เรื่องยา เรื่องยาเนี่ย สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือเรื่องมูลค่ายา ประเทศไทยเราอยู่ได้ขนาดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจัดซื้อยารวมนั่นแหละครับทำให้ราคายาถูก แต่ถ้าเข้าร่วม สัญญานี้เมื่อไหร่นะครับข้อตกลงนี้เมื่อไหร่เนี่ยเราหมดสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิตรงนี้นะครับเพราะมันมีข้อห้ามอยู่ใน ใน ข้อบท ของ หุ้นส่วนตรงนี้ ชัดเจนนะครับขอสไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับ ที่สำคัญครับท่านครับผมเองต้องขอบคุณคุณหมอเก่งวาโยครับ ได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดและชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนในข้อบทหรือตัว article ที่เขียนรองรับไว้ มันเป็นการผูกโยงการขึ้นทะเบียนยากับการจดสิทธิบัตร ซึ่งสองอย่างเนี่ยแน่นอนครับมันมันแยกกันชัดเจน Patent Linkage เนี่ยสิทธิบัตรการเชื่อมโยงเข้าไปการขึ้นทะเบียนเนี่ยตรงนี้เลยครับเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นหลายคนบอกว่าดีไม่มีผลเกี่ยวข้องเลย แต่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นครับ สไลด์ต่อไปครับ อันนี้คือกระบวนการการขึ้นทะเบียนครับการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเป็นการเพื่อ อนุญาตให้นำยามาวางขายมาจำหน่ายในประเทศได้ แน่นอนครับมียาต้นแบบที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า original นะครับเขาก็ต้องดูข้อมูลการทดลอง ทางคลินิกนะครับ เป็นสำคัญประสิทธิภาพประสิทธิผลต่างๆนั่นหมายว่าเขาทดลองมาเต็มที่ตามระบบหมด แต่ถ้าเป็นชื่อสามัญทางยาหรือยายา generic name เนี่ยนะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เราเอายาต้นแบบมาไม่ได้เรามียาสามัญทางมีชื่อสามัญทางยาซึ่งมีลักษณะ ใกล้เคียงกัน เขาต้องการข้อมูลการทดลองเฉพาะประสิทธิภาพการรักษาเทียบเท่ากับยาต้นแบบนั่นเองแล้วส่วนใหญ่ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือนี่คือการขึ้นทะเบียนสไลด์ต่อไปครับผมไปเร็วครับ การจดสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของส่วนบุคคลครับ กรมทรัพย์สินปัญญาให้สิทธิคุณที่คุณสามารถคิดค้นขึ้นมาได้ ในข้อตกลงนี้ถ้าไทยเข้าร่วมครับเขาจะเอาสองอย่างเนี่ยมาเชื่อมกันมาลิงก์กัน สไลด์ต่อไปครับ และนี่คือภาพสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านประธานว่า ข้อมูล ยาที่ใช้ในประเทศนะครับ ทำกราฟให้เห็นเลยเป็นมูลค่าถ้าเส้นสีเหลืองน้ำมันครับเป็นร้อยละมูลค่าของการผลิตกับมูลค่าทั้งหมดของยา นะครับแล้วสีเส้นสีเขียวนี่เป็นการนำเข้า สีเหลืองเป็นภายในท่านประธานสังเกตนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยของเราสีเหลืองนำโด่งนำเข้าน้อยมากแค่ หกหมื่น ล้านแต่พอมาถึงปีหกปีห้าหกท่านประธานดูครับ มันกลับกันเลยเป็นการนำเข้าเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นขณะนี้เราอาศัยการนำเข้า อาศัยยาต้นแบบยายาสามัญทางยานำเข้า อันนี้คือถ้าเราเข้าสู่ ข้อตกลงนี้เนี่ยมันจะครบต่อรายจ่ายทางด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชน สไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้คือตัวสิทธิบัตรที่ แสดงให้เห็นครับส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศครับของเราเส้นสีแดงเส้นชมพูนั่นคือของภายในประเทศเรา นะครับมีสัดส่วนที่น้อยมากสไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ ลักษณะของ ที่ใช้ว่า patent linkage ต้องขออภัยที่ใช้ภาษาอังกฤษครับถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็แฉลงไปลึกๆนี่ครับมันจะเป็นการสอดไส้นำเอาเรื่องของการจดสิทธิบัตรมา เกี่ยวโยงกับการขึ้นทะเบียน ถ้าเรามองตรงนี้ไม่ออกเราจะไม่รู้เลยครับว่าเขามี กลไกซ่อนเงื่อนอย่างไร คุณหมอวายโยได้อภิปรายไปชัดเป็น article เป็นตัวบทนะครับข้อบทไปตรงนี้เขียนภาษาไทยให้คือถ้าคุณจะมาขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับ เขาเอาเรื่องสิทธิบัตรเข้ามาเกี่ยวเนื่องต้องไปขออนุญาตผู้ทรงสิทธิ์ จะใช้ผลการศึกษาไปขึ้นทะเบียนเองก็ไม่ได้อันนี้คือข้อจำกัดมาก แล้วไทยเราเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อ ขึ้นทะเบียนยาเนี่ยครับเป็นชื่อสามัญทางยา เป็นส่วนใหญ่ ที่ผลิตภายในประเทศนะครับที่เราเรียกว่า local made แต่เป็นชื่อสามัญทางยาเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานสังเกตนะครับ มันเสมือนว่าอนุญาต ให้นำไปใช้ได้นะแต่มาห้ามในการขึ้นทะเบียน ยา ซี แอล ที่ทุกคนพูดถึงนะครับ compulsory license เนี่ยนะครับ เป็นการใช้สิทธิบัตร เหนือสิทธิบัตรยา การใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยาหมายถึงประเทศนั้นๆสามารถใช้สิทธิได้โดยไม่ต้องไปพึ่งสิทธิบัตรยาด้วยเหตุสามเรื่องนะครับเป็นภัยพิบัติของประเทศเป็นความจำเป็นเหตุฉุกเฉินและเพื่อ ประโยชน์สาธารณะ ที่ ท่านสมาชิกได้พูดไปในเป็น article ให้ดูนะครับตรงนี้เองเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ เราเองถ้าไม่มองลึกๆเนี่ยเราจะไม่เห็นว่าอ๋อมันซ่อนอยู่ตรงนี้ในเรื่องของ ซี แอล ในเรื่องการเข้าถึงยา ฝากกรรมาธิการไปดูให้รายละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกทางที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราล้วนแต่เสียประโยชน์นะครับถ้าเป็นทางที่สองที่สองเนี่ย มันเป็นการไม่อนุญาตให้ขึ้นทะเบียนตำรับยาสามัญนะครับเว้นแต่จะรับความยินยอมจากเจ้าของผู้ทรงสิทธิ์ก็คือเจ้าของสิทธิบัตร แต่ถ้าเราเลือกขึ้นนะครับเราต้องดำเนินการ อย.ต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเองเขาเลยต่อต้านครับที่อย.ต้องแจ้งบริษัทยาต้นแบบก็ดีนะครับที่คุณหมอเก่งวายโยบอกว่าไปเป็นเสมียนไปเป็นธุรการให้บริษัทยา อันนี้คือข้อจำกัดอย่างยิ่งนะครับ ที่ซ่อนเงื่อนเอาไว้ถ้าเราขบตรงนี้ไม่แตกเนี่ยเราจะตกเป็นเครื่องมือ ตกเป็นเครื่องมือของการเข้าไปเจรจาทำข้อตกลงแล้วบอกทำเงื่อนไขผ่อนปลน มันทำเงื่อนไขผ่อนปลนไม่ได้ครับเขาเขียนล็อกเอาไว้สไลด์ต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลกระทบ ยาชื่อสามัญเนี่ย ที่เราจะขึ้นทะเบียนภายในประเทศก็จะถูกจำกัด นะครับขึ้นได้ยากขึ้น อุตสาหกรรมยาภายในประเทศเราเองนะครับก็ จะถูก ทำให้ แคระแก่น ไม่เจริญเติบโต แล้วก็ที่สำคัญที่ผมลำเรียนไปคือเรื่องของยาที่เราใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาหรือยา ซี แอล นะครับ ซึ่งมีหลายท่านออกไปออกมาพูดแล้วก็หลายท่านก็อภิปรายไปแล้วเนี่ยคนใช้ยา ซี แอล นี่เป็นแสนแสนรายนะครับ ยกตัวอย่างยามะเร็งตับ ตัวหนึ่งนะครับราคาเม็ดละ หมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเป็นยาต้นตำรับยาต้นแบบเนี่ย แต่ถ้าเรามาเป็นชื่อสามัญทางยานะครับเราสามารถซื้อได้เม็ดละหนึ่งร้อยหกสิบท่านประธานเราคิดดู กินเจ็ดสัปดาห์แปดสิบสี่วันนะครับวันละเม็ดท่านประธานคิดดูว่าเงินเท่าไหร่ มหาศาลอันนี้คือสิ่งที่เรานะครับต้องบอกกับกรรมาธิการให้ชัดๆว่าต้องไปหารายละเอียดตรงนี้ ขอสไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าเราเข้าไป เป็นภาคีเครือข่าย เป็นหุ้นส่วนแล้วเนี่ย คุณต้องยอมรับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างต้องเปิดกว้างขึ้น นะครับต้องเปิดกว้างมีการแข่งขันเปิดตลาด ให้กว้างขึ้นตรงนี้เองเนี่ยมีผลร้ายต่อ การจัดซื้อจัดจ้างภายในประเทศอย่างแน่นอนนะครับ สไลด์ต่อไปครับ และที่สำคัญครับการคุ้มครองผู้ลงทุน ที่ผมใช้คำว่า เราจะถูกภาคเอกชนฟ้องร้องเอา คือข้อตกลงจะไปเขียนคำคุ้มครองไว้ ว่าเอกชนสามารถฟ้องรัฐได้ซึ่งมีรายละเอียดเยอะมากครับและฟ้องได้อย่างกว้างขวางเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเรียกร้องค่าเสียหายได้เหมือนที่เราโดนเหมืองทองอัคราฟ้องเราอยู่ขณะนี้ กรณีเดียวกันเลยครับแต่อันนี้เขาทำได้กว้างขวางมากกว่าสไลด์ต่อไปครับ ต่อไปเลยครับ ท่านประธานครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าเรายังจะเข้าไป เป็นหุ้นส่วน ลงนามในข้อตกลงเนี่ยสิ่งที่เราต้องพึงระมัดระวังที่สุดที่หลายคนท่านท่านพูดพูดมาคือความมั่นคงทางด้านอาหารและความมั่นคงทางด้านยา มันเป็นความมั่นคงของประเทศครับ มันเป็นความมั่นคงของประเทศโดยสรุปครับฝากกรรมาธิการไปดูรายละเอียด และผมยังยืนเจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยและก็ตัวผมเองพร้อมสมาชิกทั้งหมดครับ ขออนุญาตท่านประธานครับให้สมาชิกยืนขึ้นพร้อมผมคือเราคัดค้าน CPTPP ครับท่านประธานครับ ขอบพระคุณท่านประธานที่อนุญาตครับ
ครับ